สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีและสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับ หม้อหุงข้าวนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะ รู้เกี่ยวกับหม้อหุงข้าวนะครับผมว่าหม้อหุงข้าวมีอะไรบ้างนะครับ ถ้ารู้ ถ้าทุกท่านนะครับรู้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ รู้นะครับ อุปกรณ์ภายนอกและก็ภายในมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วทุกท่าน จะสามารถทำเองได้เลยนะครับทำเองได้ยังไงนะครับ รู้ข้างในหมดแล้ว เราจะรู้เลย แล้วเราแค่มาเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดมิเตอร์นะครับ เราก็สามารถทำเองได้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะบอกอ่าเทคนิคนะครับบอก บอกบอกอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในเกี่ยวกับ หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ผมทุกแล้วทุกท่านก็จะเก็ตเองนะครับ จะเข้าใจเองนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ก็มาเริ่มดูหม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับผม หม้อหุงข้าวตัวนี้แหละนะครับ อ่ะตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละมันยังไงกันแน่ อ่าพัดลมตัวนี้นะครับผมก็รุ่น อาร์ ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ หม้อหุงข้าวประเภทอ่า โอ ไอ นะครับอ่าแรงดันกระแสไฟฟ้านะครับ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คืออ่าไฟบ้านเรานะครับผม ก็ความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ความถี่ไฟฟ้า ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆมีอะไรบ้างข้างในนะครับ ข้างในไม่มีอะไรนะครับ หม้อในก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ หม้อในนะครับก็จะสวมเข้าไป แล้วเราก็ตัวนี้คือตัวใช้ใส่หุงข้าวนะครับ ใส่ข้าวเขาลงไปแล้วเข้าไปนะครับ ตัวนี้แหละตัวที่จะคือรับความร้อนมาแล้วทำให้ข้าวเราสุกได้นะครับ รับความร้อนมาจากไหน มาจากไส้ความร้อนก็คือตัวนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ ไส้ความร้อน อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าไส้ความร้อนนะครับ ไส้ความร้อนนะครับ พอ พออุณหภูมิถึง หนึ่งร้อย องศาหรือ หรือข้าวสุกนะครับ ข้าวสุกมันจะร้อนมากเลยนะครับ พอร้อนมาก มันต้องมีตัว เป็นสวิตช์ contact เพื่อตัวจับความร้อนนั่นแหละครับ เพื่อพอข้าวสุกแล้วเพื่อที่จะทำให้ ข้าว หรือว่าหม้อไม่ไหม้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า magnetic contact นะครับผมเป็น magnetic นะครับ แม่เหล็กนะครับอ่าเป็นแม่เหล็กพอได้พอมีความร้อนเข้าไปแม่เหล็กก็จะเสื่อมนะครับอ่าคือคือคือแม่เหล็กก็จะพลังอำนาจของแม่เหล็กก็จะเสื่อมสลาย ก็จะทำให้ สวิตช์ข้างในนะครับ ดีดออกมาปั๊บอย่างนี้นะครับ ดีดออกจากไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้กระแสไฟไม่ไหลผ่าน จะทำให้ไปไหลผ่าน ตัวอุ่นแทนนะครับ ก็จะทำให้ข้าวจากหุงกลายเป็นอุ่นนะครับ ข้าวก็จะออกมานุ่มน่ากินนะครับผมอ่าเราจะไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมข้างในก็จะมีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากขันน็อตตัวนี้นะครับ ขันน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ขันตูดพัดเอ้ยขันตูดหม้อหุงข้าวนะครับ ออกมานะครับ จะมีน็อตตัวหนึ่งขันอยู่นะครับ แล้วก็เคาะอย่างนี้ประมาณนี้นะครับเคาะประมาณนี้เบาๆอย่าแรงนะครับ เดี๋ยวหม้อจะยุบนะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรบ้างข้างในนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับ ก็ให้ทุกท่านเวลาถอดออกมาซ่อมนะครับอ่าอันนี้ผมแนะนำแค่ อ่าบอกบอกอุปกรณ์แต่ละตัวเฉยๆนะครับ ก็จะถอดออกมานะครับ อันนี้คือตูดหม้อหุงข้าวนะครับ เอาไปวางไว้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ไส้ความร้อนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไส้ความร้อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับไส้ความร้อน อ่าก็จะมีไส้ความร้อนมานี่นะครับ อันนี้คือขั้วปลั๊กไฟนะครับขั้วปลั๊กไฟ มันจะวิ่งมานะครับ มาผ่านเทอร์โมฟิวส์นะครับอ่าเทอร์โมฟิวส์ผ่านเทอร์โมฟิวส์มาก็จะมาหาที่ขั้วนะครับ ขั้วไส้ของ ไส้ หม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็จะผ่านไส้หม้อหุงข้าวตัวนี้มานะครับ ผ่านมาตามไส้หม้อหุงข้าวนี่แหละครับไส้ความร้อนมาก็มาเจอบรรจบตรงนี้นะครับ มาบรรจบตรงนี้ก็จะมา ออกมาเส้นนี้นะครับ ออกมาเส้นนี้นะครับ เส้นสีขาวออกมาแล้วก็มาเจอ contact นะครับ contact ก็จะผ่านมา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 ก็มาจะมาครบวงจรที่ขั้วนี้นะครับผมนี่แหละคือขั้วไฟเข้านะครับ แต่ถ้าเมื่อไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้าเลย ไม่มีไฟเลย เวลาเสียบนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีแต่ไอ้ตัวนี้นะครับ เสียนะครับเทอร์โมฟิวส์ จัดการเปลี่ยน เทอร์โมฟิวส์ด้วยการที่เราไปซื้อใหม่มาเลยครับ ที่ร้านขายอะไหล่นะครับ ร้านขายอะไหล่ซื้อมาใช้ ใช้แรงดันความทนไฟกระแสไฟฟ้าอุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ เท่าเดิมนะครับ เขาทำมาอย่างไงเราทำมาอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาตัวที่ใกล้เคียงนะครับ บวกลบบวกลบห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือตัวอุ่นนะครับทำให้หม้อทำให้ข้าวเราอุ่นนะครับ คืออุ่นหมายความว่าทำให้ข้าวเรานุ่มนะครับ นิ่มนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คือขดอุ่นนะครับ ขดลวดอุ่นนะครับ เขาเรียกขดลวดอุ่นนะครับ อันนี้คือแม่เหล็กที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ตอนแรกนะครับ แม่เหล็ก magnetic อ่า magnetic contact นะครับ แม่เหล็กอ่าพอโดนความร้อนตัวนี้ก็จะตัดแป๊กแป๊กอย่างนี้นะครับอ่า ก็จะตัดแป๊กนะครับผมตัวนี้คือ contact นะครับ ตัวนี้คือ contact นะครับ ตัวนี้คือ contact อ่าพออันนี้อันนี้มันก็จะหุงนะครับ พอเด้งขึ้น อันนี้ก็จะตัดนะครับทำให้ไฟไม่ไหลผ่านก็คือ ก็คือมันก็จะอุ่นนั่นแหละครับ อันนี้เขาเรียกว่าโครงนะครับไอ้ข้างนอกคือเรียกโครงนะครับอ่าโครงโครงในเอ้ยโครงนอก อันนี้ก็คือโครงในนะครับอ่าที่ครอบตูดกับ ตูดหม้อหุงข้าวนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับ ด้านหน้าเป็นระบบไฟนะครับ ไฟ warm นะครับ ไฟ warm แล้วก็ไฟ cook cook นี่คือหุงนะครับ warm คืออุ่นนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ถือว่าสภาพดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ไปซื้อมานะครับ ซื้อมาก็ในราคา ห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อที่จะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูนะครับอ่าหวังว่าทุกท่านก็คงจะได้ความรู้อ่าเพราะความรู้มันมีค่ามากนะครับ ผมเราเรียนรู้ไปแล้วเราก็จะสามารถทำเองได้นะครับ ก่อนที่จะทำเองเราต้องอ่ารู้วิธีนะครับอ่าป้องกันด้วยนะครับ ผมก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็บอกรายละเอียดไปทุกอย่างแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับ ก็ผมจะอ่าจะบอกอีก อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะลืมนะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ขั้วนะครับ เต้านะครับ เสียบเต้าเสียบเสียบ เวลาเราใช้สายไฟเสียบนะสายหม้อหุงข้าวเสียบเราก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือไส้ความร้อนนะครับสองไส้นะครับอ่าไส้ไฟเข้านะครับ ก็จะพ่วงมาก็จะมาออกตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อาตูดอ่าแม่เหล็ก magnetic นะครับ แม่เหล็กความร้อนนะครับ แม่เหล็ก contact แม่เหล็กนั่นแหละ แม่เหล็ก contact นะครับ magnetic contact อ่าอ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวอุ่นนะครับ และตัวนี้คือโครงข้างในนะครับ ฝาครอบโครงอันนี้ฝาครอบนอกนะครับ โครงข้างนอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นหม้อในนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากเรียนโดยตรงนะครับ กับช่างนัฐนะครับ ซ่อมเป็นเลยนะครับ ช่างนัฐรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามาซ่อมกับช่างนัฐอ่านะครับ ก็ซ่อมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคอร์สตัวต่อตัวนะครับ ตามเพจข้างบนนี้นะครับ สอนซ่อมหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ก็มีคอร์สพิเศษเหมือนกันนะครับ ถ้าอยากเข้ากลุ่มฟรีเสียแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สามร้อยเก้าสิบเก้า ช่างนัฐไม่ได้ดูอีกแล้วนะครับ เพราะเปิดเพจใหม่เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ที่จะรับสอนทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นตามที่ไหนก็ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ก็จะเป็นนัฐเขมราฐนะครับ ช่อง YouTube ก็ไปดูได้นะครับ นัฐเขมราฐ